เดี๋ยวต่อไปครับ ผมจะพาเบิ่ง เวทีเครื่องเสียงเวทีกลางครับ ของงานบุญบั้งไฟ ตำบลคำโคกสูงครับวันที่ 22 พฤษภาคม 2568 ครับแดดเปรี้ยงๆแต่ก็มีก้อนเมฆอยู่เนี่ย บ่รู้ว่าอีตกตอนไหน นี่ พบกับเวทีเครื่องเสียงครับ ชุดเบสเซตละ 12 ใบครับ กลางแหลม 2 4 6 8 10 12 12 ใบเช่นกันครับ กลางแหลม ตู้ น่าจะ2+1 หรือ2+2 วัด เจ้าของบนนอนเนี่ยบ่อยากกวน โดยจานหนึ่งนุนุกนะครับ นุนุกซาว ดงสมบูรณ์ครับ ทากันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ เบสข้างละ 12 21 นิ้วเทอร์โบของน็อตซาวครับ 21 นิ้วครับข้างละ 12 เสียงกลาง 12 นิ้ว ยังอ่ะยี่ห้อยังอ่ะ เดี๋ยวไปเห็นครับอยู่ข้างใน เจ้าของบนนอนอยู่บ่อยากกวนครับ
ก็ได้จอดทำไปได้อยู่
12 ใบ 24 ใบ เวทีน่าจะ 1 2 3 4 5 6 7 7 7 2 4 6 8 10 12น่าจะประมาณ 12 14 14 เมตรครับ เวที ฐานนี่แหละ12 ใบ เบส24 ใบครับใส่ไฟหมอคุณ เห็นปะสายไฟนี่ ไฟหมอครับ เอาไปเบิ้งข้างหลังเวทีครับผมพลังเบิ้ง จะมีเซอร์มันอยู่ข้างบนนะครับ มันนอนอยู่บน รบกวนนะครับ นี่คือ ขุมพลัง เซตขางนี่ครับ ครับเบสว่าเทค ไบโพล่า 3600 ครับ สองแท่น นะครับ TDK D TD 3นะครับว่าเทค สวิตชิ่งตัวนี้ 1,500 วัตต์ ครับเสียงแหลมและอาจารย์จะระบบ3ทางนะครับตัวนี้เสียงกลางตัวนี้จะเสียงแหลม ตัวเสียงเบสครับ เจ้าของคนนอนเดี๋ยว จานหนึ่ง นุก ชุดนี่ ชุดไม้ ไม่ชั่ว UR 19D Soundtech คอร์ด ว่าเทคครับ คอร์ดว่าเทคแล้วคอร์ด Soundtech ไอ้ DM5 แอดซีด ตัวนี้เป็น อันนั้นมีเพิ่นอยู่ข้างบน นี่คือชุดเมกและเครื่องปรุงครับอยู่นี่ ทางพุ่นก็ดีกันครับเดี๋ยวไปเบิ้งที่เก่าเดี๋ยวพาเบิ้ง นี่ผมมาล่างอีกเซตหนึ่งครับคือกัน วาเทควอเทควอเทค 3,600ครับ ไปโพล่าหม้อแปลง หม้อแปลง2ลูกไปเครื่อง EDK เสียงกลางแล้วก็วาเทค 1,500 เสียงแหลมครับ3ทาง ระบบ3ทาง Not Sound Turbo ครับ
นะครับปีที่แล้วพระเดชพระคุณท่านพระครู ปลัด อาจริยวัฒน์หรือพระครูไก่เจ้าวาดวัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามพระเดชพระคุณพระลูกพระหลานของพี่น้องชาวตำบลเขาพกสูงนะครับได้นำบั้งไฟล้านในปีที่แล้วปีนี้นะครับงดบั้งไฟล้านจัดเป็นเพียงบั้งไฟแสนปีนี้จัดยิ่งใหญ่เช่นเคยครับพี่น้องครับนำบั้งไฟแสนจำนวน6บั้ง นะครับ เพื่อจุดถวยถวายบูชาแด่องค์พระยาแถนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของพี่น้องนะครับเป็นบั้งไฟแสน6บั้งให้พี่น้องได้รุ้นได้ชมได้เชียร์กันอย่างเต็มอิ่มตลอดทั้งวันจากนั้น ยังมีบั้งไฟขนาด2